อาชีพนี้นะคะ อาชีพผู้ช่วยพยาบาลที่สวีเดนเนี่ยนะคะ แม้แต่เจ้าของประเทศเองเนี่ยก็ทำกันเยอะนะคะ ไม่ใช่เฉพาะต่างชาติ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ ในช่องมาดามฝรั่งสวีเดนค่ะ เราก็มาพูดคุยกันเหมือนเคยนะคะ ในเรื่องของอาชีพผู้ช่วยพยาบาลที่ประเทศสวีเดนสำหรับสาวๆคนไทย ก็คือเราเอาจากประสบการณ์ของเราเนี่ยนะคะ มาเล่าให้กับ เพื่อนๆมาถ่ายทอดให้ได้รู้นะคะว่า ทำอะไรบ้างในส่วนของอาชีพนี้นะคะ แล้วก็ ต้องทำยังไง เพราะว่าอาชีพนี้แม้แต่สาวๆคนไทยหลายๆคนนะคะ ด้วยกันเองเนี่ยที่อยู่ที่สวีเดนเนี่ยค่ะ มันก็ยังเหมือนมีความรู้สึกว่าแบบ ค่อนข้างจะเหยียดนิดนึงนะคะกับอาชีพนี้มองว่า ต้องไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้กับคนอื่นคนแก่คนป่วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นความรู้สึกมันเป็นคำพูดของหลายๆคนที่พูดถึงอาชีพนี้ในแง่ลบ แต่อยากจะบอกนะคะว่า คนที่พูดถึงอ่ะก็คือคนที่ยังไม่เคยทำงานในอาชีพนี้ แล้วเขาก็ชอบเอาอาชีพเนี้ยผู้ช่วยพยาบาลที่สวีเดนเนี่ยนะคะ ไปเปรียบเทียบกันกับ ผู้ช่วยพยาบาลในประเทศไทยนะคะ ที่มองเหมือนว่า ตามโรงพยาบาลทั่วๆไปอย่างที่เราพาญาติพี่น้อง เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยทำงาน เหมือนกับว่าแบบคอยไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอย่างที่เขาบอกนะคะว่าเขาเห็นแล้วเขาก็มีความรู้สึกมีความทรงจำแต่แบบนั้นนะคะแต่ ในประเทศสวีเดนเนี่ย ถามว่าเราไม่ได้เช็ดแค่ขี้แค่เยี่ยวนะคะเราทำมากกว่านั้นนะคะแล้วก็ ใน ลักษณะว่าการที่จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ย ในคนที่เขาค่อนข้างเหยียดเนี่ยนะคะหรือว่าเขาจะรู้สึกในแง่ลบกับอาชีพเนี้ยเขาจะมองเหมือนกับว่าแบบ เหมือนง่ายอ่ะเหมือนเข้ามาง่ายอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะแต่จะบอกให้นะคะว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายๆคนคิดนะคะกับการทำอาชีพนี้ หนึ่งเลยเนี่ยคุณมาแล้วเนี่ยคุณต้องมาเรียนรู้ภาษาก่อนนะคะไม่ว่าคุณจะเก่งภาษาอังกฤษขนาดไหนเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ภาษาสวีดิชเนี่ย คุณอยากจะทำงานในอาชีพนี้คุณก็ทำไม่ได้นะคะเพราะว่า ทางคอมมูนหรือว่าทางราชการเนี่ยเขาไม่รับคุณหรอกนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่า งานในอาชีพเนี้ย เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราไม่พูดถึงในเรื่องของที่ทำงานในโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายตั้งแต่เด็กยัน ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแต่ในส่วนของ การดูแลผู้ป่วยการดูแลคนแก่เนี่ยนะคะหรือว่าทั้งในเรื่องของคนแก่ทั้งในเรื่องของ คนพิการนะคะเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาใช้ภาษาสวีดิชนะคะ ค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยมนะคะชาตินิยมพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ภาษาสวีดิชเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำงานนี้เลยนะคะ อย่างงานร้านอาหารคนไทยหรือว่างานทำความสะอาดเนี่ยคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้ทางภาษามากนะคะแต่งานในอาชีพนี้คุณต้องจำเป็นต้องนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณอยู่ๆคุณมาถึงประเทศสวีเดนแล้วเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยเขาต้องการคนเยอะคนพักคนพนักงานประจำเนี่ยเขาพักร้อนกันเยอะแยะนะคะ เรามาเลยถึงเลยยื่นใบสมัครขอใบสมัครแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ภาษาสวีดิชก็บอกเขาไม่มีใครรับนะคะ เขาไม่รับหรอกค่ะเพราะว่าคนแก่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุเนาะ เขาก็จะใช้แต่ภาษาสวีดิชเขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะคะเพราะนั้นแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สื่อสารกับคุณด้วยภาษาอังกฤษ เขาสื่อสารกับคุณด้วยภาษาสวีดิชถ้าคุณไม่รู้เนี่ยคุณก็จะทำงานในอาชีพนี้ไม่ได้นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือถ้าเกิดในที่ทำงานเนี่ยอย่างสมมติว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณต้องเขียนได้คุณต้องอ่านได้คุณต้องสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานได้หรือคุณต้องรับโทรศัพท์ได้เพราะนั้นมันต้องใช้ภาษา นะคะ ภาษาอย่างเดียวเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ถ้าคุณได้ภาษาแล้วคุณจะทำหรือไม่ทำนั่นก็คือ เป็นเรื่องส่วนตัวละนะคะว่าอยากทำอาชีพนี้หรือไม่อยากทำ <coughs> แต่ถ้าต้องการทำคุณต้องได้ภาษาสวีดิช อย่างน้อยๆเนี่ย 70-80% ซึ่งสามารถที่จะสื่อสารกับคนที่คุณจะไปดูแลเขาได้ถ้าคุณสื่อสารไม่ได้คุณก็ไม่สามารถที่จะทำงานนี้ได้ไม่ว่าเพราะนั้นเนี่ยไอการ <laughs> มันไม่สามารถที่จะคุยกันเข้าใจได้ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรไม่รู้เขาก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการที่จะบอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยคือเรื่องของภาษาไม่ว่า คุณมาใครจะมาบอกโอ๊ยเนี่ยหน้าร้อนลองไปสมัครดูสิเขาต้องการคนเยอะ ภาษาค่ะภาษาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในการทำอาชีพนี้เพราะนั้นถึงได้บอกว่ามาแล้วเนี่ยต้องเรียนก่อนนะคะ ก็คือมาเรียน ในเรื่องของภาษาพื้นฐานนะในการปรับในการ ที่สามารถที่จะสื่อสาร กับคนในประเทศสวีเดนเนี้ยได้นะคะด้วยภาษาสวีดิช แล้ว ในเมื่อเขาเรียกว่า SFE SFI นะคะ แต่ว่าภาษาสวีเดนเนี่ย I ตัว I เนี่ยเขาจะเรียกตัว E นะคะ SFE ค่ะเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณต้องไปเรียนภาษาสวีดิช1จบคุณถึงจะมีสิทธิ์เพราะว่าถ้าคุณจะเรียนถึง3เนี่ยคุณเท่ากับคุณจบ gymnasiet ก็คือจบมัธยมปลายแต่ถ้าเกิดว่าคุณเรียนแค่1เนี่ยจบแค่1เนี่ยคุณก็ สามารถสมัครเข้าเรียน <coughs> ผู้ช่วยพยาบาลได้นะคะแล้วก็เรียนอยู่ ปีครึ่ง แล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้ภาษาเนี่ย คุณก็ไปเรียนไม่ได้เพราะว่ามันเรียนด้วยภาษาสวีดิชทั้งหมดเขาไม่ได้มาเรียน เหมือนเริ่มต้นแล้วค่ะเขาเรียนเหมือนคุณเรียนในชั้นเรียนปกติก็คือใช้หนังสือเรียนนะคะแล้วก็มีหลายวิชามากนะคะประมาณ 11-12 วิชา แล้วก็ต้องผ่านทุกวิชาถึงจะจบหลักสูตรนี้ได้ถ้าคุณไม่ผ่านทุกวิชาคุณก็จบไม่ได้นะคะ ถ้าถามว่าหลายคนมอง อย่างที่บอกว่าถ้ามองว่าเหยียดเนี่ยไอการเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่สวีเดนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากลำบากเกินความสามารถของใครที่อยาก จะทำในอาชีพนี้ นะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่มั่นคงรายได้ดีด้วย เราเองเนี่ย เราก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยปฏิเสธในอาชีพนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยด้วยวัยด้วยความรู้ต่างๆที่ติดตัวมาจากเมืองไทยอ่ะมันไม่สามารถที่จะเอามาใช้ที่นี่ได้เลยเราทุกคนต้องมาเริ่มต้นใหม่ต้องมาเรียนรู้ภาษาเขาใหม่ เพราะนั้นแล้วเนี่ยไอการที่จะไปเรียนต่อปริญญาอีก3 ปี 4 ปีเนี่ยในขณะที่ ข้างหลังหรือว่าครอบครัวเราเนี่ยยังต้องการเงินเพราะนั้น ทำยังไงก็ได้ทำให้เราใช้เวลาในการเรียนเนี่ยสั้นที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้ออกมาทำงานมันก็คงจะมีแต่อาชีพนี้นะคะ ที่ สามารถที่จะสร้างรายได้พอสมควรนะคะอย่างเช่น การทำความสะอาดถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะคะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความถนัดของเรา คนที่เขา ถนัดที่จะทำตรงนั้นเขาก็ทำก็เลือกกันไปอย่างร้านอาหาร ก็ยังต้องเรียนนะคะทั้งทำความสะอาดทั้งคนที่ต้องการที่จะทำร้านอาหารก็ต้องเรียนนะคะที่นี่ต้อง มีความรู้เฉพาะทางของในแต่ละสายอาชีพ ต่างๆนะคะแต่ถามว่าถ้าไม่ได้เรียนล่ะถ้าทำได้ไหมทำได้แต่คุณจะได้ค่าแรงที่แบบว่าถูกกดอะ โอกาสที่จะก้าวหน้าโอกาสที่จะได้รับ เขาเรียกอะไรอะผล ผลประโยชน์ผลตอบแทนอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับคนอื่นๆเนี่ยคุณก็จะได้โอกาสตรงนี้น้อยกว่าเขานะคุณต้องทำงานหนักกว่าเขาต้องใช้เวลานานกว่าเขากว่าคุณจะมีรายได้เท่ากับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนอย่างตอนเราเริ่มต้นเราก็เริ่มต้นมาจากที่ฝึกงานแล้วก็ทำซัมเมอร์นะคะถึงได้มีโอกาสไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เรียนจนจบแล้วก็เข้ามาโอกาสที่จะได้เป็นพนักงานประจำเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงนะซึ่งเราก็ผ่านตรงนั้นมาแล้ว ก็เลย คือฟังมาจาก มันเหมือนมันเป็นความ อึดอัด ในความรู้สึกของเราอย่างหนึ่งเหมือนกันนะที่แบบว่าใครๆก็มองว่าโอ๊ยผู้ช่วยพยาบาลเหรอล้างขี้ล้างเยี่ยวอะไรประมาณอย่างนั้นนะใช่แล้วบอกว่า ส่วนในรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะคะจากประสบการณ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า มันมองเหมือนกับว่าแบบดูเหมือนง่ายอะไรอย่างเงี้ยอยากจะไปสมัครงานซัมเมอร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่นะคะเขาจะบอกแล้วว่ามันไม่ใช่คุณต้องได้ภาษานะคะภาษาคือสิ่งที่สำคัญไม่ใช่คุณรู้อ่านแค่ A ถึง Z จบแล้วคุณจะทำงานได้ไม่ใช่ค่ะคุณต้องสื่อสารได้คุณต้องไปอ่านออกคุณต้องเขียนคอมเมนต์ได้มันมีการประชุมมันมีการรายงานมีการ report กันอยู่ทุกวันนะคะว่า แต่ละคนเกิดอาการอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นในการที่คุณจะไม่รู้ ภาษาเลยแล้วคุณจะได้งานที่นี่ ไม่ได้เลยนะคะโดยเฉพาะงานนี้นะคะอย่างน้อยๆเนี่ย 70-80% คุณต้องรู้ภาษาสามารถสื่อสารได้คุณถึงจะทำงาน อันนี้ได้นะคะแต่มองว่า หลายคนอาจจะมองว่า <laughs> เป็นงานที่ทำง่ายๆนะคะใครก็ทำได้ทำไม่ได้ค่ะ อาชีพนี้นะคะอาชีพผู้ช่วยพยาบาลที่สวีเดนเนี่ยนะคะ แม้แต่เจ้าของประเทศเองเนี่ยก็ทำกันเยอะนะคะไม่ใช่เฉพาะต่างชาติไม่ใช่ว่าคนที่อพยพมาคนย้ายถิ่นฐานมา ทำผู้ช่วยพยาบาลแม้แต่เจ้าของประเทศเองนะคะเขาก็ทำกันเยอะนะคะโดยอย่างเช่นที่ทำงานเรานะคะ ก็ประมาณ พนักงานทั้งหมดนับเฉพาะพนักงานประจำนะคะทั้งหมดก็เกือบ30คน มีเราเป็นคนไทยอยู่คนเดียว มีคนโปแลนด์คนหนึ่งนอกที่เหลือ เป็น คน Swedish ทั้งหมดค่ะแล้วจะบอกว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่ดียังไง ก็ไม่เข้าใจไงสำหรับความรู้สึกของคนไทยเองนะคะคนไทยที่อยู่ที่เนี่ยที่มองว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่าที่เขาบอกว่าอาชีพนี้มันไม่ดีเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเนี่ย หรือเป็นเพราะว่าเขา ไม่สามารถที่จะทำได้เขาก็เลยพยายามที่จะทำ หรือว่าพูดออกมาในแง่ลบให้กับอาชีพนี้นะคะแล้วถามว่า จากที่เราเคยปฏิเสธมาก่อนนะคะมาถึงวันนี้เราก็มีความภาคภูมิใจนะคะว่า เรา ก็ยังทำงานเหมือนกับ เจ้าของประเทศเขาทำได้นะคะเราก็สามารถที่จะสื่อสารกับคน สวีดิชที่นี่ได้นะคุยกับคนแก่รู้เรื่องทำให้เขารักเราทำให้เขาชอบเรานะทำให้เขายอมรับในความเป็นตัวของเราเราเอาความเป็นคนไทยของเราเนี่ยแหละมาแสดงให้เขาเห็นมาปฏิบัติต่อเขาจนทุกคนเขาก็ยอมรับนะคะแม้กระทั่งทั้งเพื่อนร่วมงานทั้ง คนที่เราไปดูแลเขาทุกคนเขาก็ชื่นชมหมดนะคะมันอยู่ที่ใจเรานะคะแต่ถามว่าคนที่เหยียดหรือว่าคนที่ ดู ไม่อยากจะใช้คำว่าดูถูกอาชีพนี้นะคะแต่มันทำให้ ปฏิเสธไม่ได้ที่จะพูดคำนี้ว่าเขาดูถูกหรือว่าเหยียดในอาชีพนี้ของเราเนี่ยนะคะจากที่เราได้มาลองได้มาสัมผัสแล้วเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ เจ้าของประเทศเขาเองนะคะเขาก็ยังทำเพราะถ้าเกิดไม่ดีหรือว่ามันต้อยต่ำเนี่ยเจ้าของประเทศเขาไม่ทำหรอกค่ะนะคะเขาก็คงให้คนต่างชาติหรือว่าคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศนี้ทำอย่างเดียวเจ้าของประเทศเขาคงไม่ทำหรอก คิดว่าอย่างนั้นนะแต่นี่มันไม่ใช่ไง นะคะมันก็เป็นรายได้ เดี๋ยวจะมาพูดถึงรายได้ในคลิปต่อไปให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าจากการที่เราทำมาทั้งหมด5ปีเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเงินเดือนเราเท่าไหร่ แล้วก็รายได้เราต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อยากเอาความรู้สึกอยากเอาประสบการณ์ของเราเนี่ย มาเล่าให้กับทุกคนได้รู้นะว่ามาชื่นชม มาแบบมายินดีกับเราที่เราได้เข้ามาสัมผัสในอาชีพนี้แล้วเนี่ยมันเป็นอาชีพที่มันมีความรู้สึกว่าทำแล้วมันก็มีความสุขนะ แล้วก็ได้เงินด้วยนะคะแล้วก็ อย่างเราเนี่ย คนแก่หรือว่าคนที่เราไปดูแลเขาเนี่ยเขาจะบอกคนไทยนะเราก็ บอกนำเสนอความเป็นคนไทยของเราเนี่ยให้เขารู้เลยว่าเนี่ยฉันเป็นคนไทยมาดูแลพวกเธอขนาดอย่างเงี้ย ดูซิว่าถ้าเปรียบเทียบกันกับคนสวีดิชเองที่มาดูแลเนี่ย เขารู้สึกได้ว่าถึงความแตกต่างระหว่างสองประเทศนี้ไหมถึงขนาดนั้นเลยนะความรู้สึกของเราจากที่เราฟังแล้วแบบ กับความรู้สึก ของคนที่แบบ อาชีพผู้ช่วยพยาบาลนะอาชีพไปดูแลคนแก่นะไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เนี่ยฉันทำให้เห็นฉันจะทำให้ดูฉันจะเอาความภาคภูมิใจของฉันที่ฉันทำอาชีพเนี้ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังอะไรประมาณอย่างนี้นะคะมันก็เรื่องจริงพูดถึงแล้วเนี่ย มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะคะว่า การให้เกียรติตัวเองเนี่ยก็คือการให้เกียรติคนอื่นนะคะถ้าคุณดูถูกอาชีพของคนอื่นเท่ากับคุณดูถูกอาชีพของคุณหรือว่าตัวคุณนะคะเพราะนั้นแล้วเนี่ย <laughs> มันอึดอัดเหมือนมันอัดอั้นอยู่นะคะที่ได้ฟังมาบอกว่าอาชีพพยาบาลอาชีพ โทษค่ะอาชีพผู้ช่วยพยาบาลที่สวีเดนเนี่ยที่ต้องไปดูแลคนแก่ที่ต้องไปดูแลคนพิการที่ต้องไปดูแลคนป่วยเนี่ย ไม่ใช่ง่ายนะคะแล้วก็คุณต้องใช้ภาษานะคะถ้าคุณไม่ได้ภาษาเนี่ย คุณก็ทำไม่ได้เพราะนั้นคนที่มาเนี่ยมองอันดับแรกเลยว่าพวกนี้ไม่ได้เรียน นะไม่ได้ไปเข้าโรงเรียนหมายถึงว่าไม่ได้ไปเข้าโรงเรียนเรียนภาษา สวีดิชเนี่ยจนจบคอร์สนะคะถึงไปสมัครเรียนต่ออาชีพผู้ช่วยพยาบาลไม่ได้ เราก็มองกลับไปอีกด้านหนึ่งอะพอเรามีความรู้สึกว่าเราได้ยินการเหยียดมาอย่างนี้แล้วนะมีความรู้สึกว่าแต่ไม่อยากจะตีก็ไม่อยากจะโต้ตอบกลับแต่มองว่าพวกเนี้ย เรียน SAP ไม่จบแน่ๆเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะไม่สามารถถ้าเรียน SAP ไม่จบมันก็ไปเรียนต่อไม่ได้ นะคะคุณก็เองก็ต้อง ไปทำความสะอาดโดยที่อาจจะ ไม่ต้องไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยได้ค่าแรงถูกๆนะใช้แรงงาน ซะเป็นส่วนใหญ่อะไรประมาณอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นการที่จะพบปะจะเจอผู้คนเนี่ยมันก็อาจจะน้อย นะคะเพราะฉะนั้นโลกของเขาก็อาจจะแคบแต่ก็ทำให้เขามีความคิดแบบนี้เราก็เลยคิดแบบนั้นนะคะจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะแบบโต้กลับไปกลับมาแต่ในความรู้สึกว่า จากที่เราทำงานตรงเนี้ยมา5ปีกว่าๆเนี่ยเขาจะเข้าปีที่6เนี่ยนะคะ แล้วก็ได้ยินจากคำพูดหลายๆคนที่เขาไม่ได้อยู่ในอาสายอาชีพเนี้ยนะคะแล้วก็พยายามที่จะเหยียดจากคนที่เขาอยู่เขาทำในอาชีพเนี้ยไม่มีใครเหยียดนะถ้าพูดถึงแล้วเขา happy กับอาชีพนี้กันนะสาวๆคนไทยนะคะที่มาอยู่ที่สวีเดนแล้วก็ทำอาชีพนี้ทุกคนก็ happy กันหมดค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเนาะได้ ขอมาระบายความรู้สึกตรงนี้นิดนึงให้เพื่อนๆฟังค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปแล้วก็จะอย่างที่บอกอะค่ะ จะมาเล่าให้ฟังว่ารายได้ของเราในแต่ละช่วงขั้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ได้เท่าไหร่ ไม่มีความลับค่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะคลิปนี้ไว้เท่านี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ